สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะไม่ใช่ vlog นะครับ เราจะไปวิเคราะห์ hand กัน hand นี้นะครับเป็น hand ที่อยู่บน Hustle Casino ครับ ขนาด pot อยู่ที่ประมาณ 790,000 เหรียญครับ หรือประมาณ 28 ล้านบาท แล้วก็เป็น cooler เป็นฝันร้ายของเกม Texas Hold'em เลยนะครับ hand นี้เข้าไปดูกันเลยครับ action เริ่มที่ Double M นะครับ มีคู่ King ครับผม Open ไปที่ 1,000 ซึ่งก็เป็น standard ที่เราควรจะ Open ด้วย Strong Hand ของเราอยู่แล้วนะครับ คราวนี้มาถึง Han ครับ มี Ace Queen Off ซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ aggressive มาก ๆ แต่ว่าเขาตัดสินใจที่จะ call เฉยๆซึ่ง hand นี้ปกติเนี่ยสามารถที่จะ three bet ได้นะครับ คราวนี้ Dario ครับ มี Queen Jack Suited ซึ่ง hand นี้เนี่ยบางครั้งเราก็สามารถที่จะ three bet ได้นะครับ แต่ว่า call ก็ถือว่าโอเค เพราะว่า hand นี้เนี่ยสามารถที่จะเล่นบน post flop ได้ดีครับผม คราวนี้แยงที่อยู่ที่ button ครับ มีคู่ King ครับผม hand นี้ก็น่าจะต้อง three bet isolate คนให้น้อยลงไปนะครับ เขาก็ three bet ไปที่ 6,000 ครับมาริอาโนครับ มีคู่ ace อยู่ที่ straddle ครับผม คือแบบ hand นี้นี่คือ cooler มาก ๆ นะครับ มีคู่ king 2คนแล้วก็มีคู่ ace คนหนึ่งซึ่งคู่ king เนี่ยจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่มีคู่ king 2คนเนี่ย มันจะทำให้เอาที่เขาสามารถ hit set เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ จะเห็นว่า Double M เนี่ยเหลืออยู่ 1%แล้วก็แยงเนี่ยมีน้อยกว่า 1%คราวนี้ action กลับไปถึง Double M ครับ เราไปดูกันว่า Double M จะทำยังไงครับผม
Before this hand.
Double M ตัดสินใจที่จะ call นะครับ ไม่ five bet ซึ่งผมคิดว่าเป็น play ที่ถูกต้องแล้วเราไม่อยากที่จะใส่ชิปของเราซึ่ง deep มาก ๆ นะครับ Double M เนี่ยมีอยู่ประมาณ 260,000 ซึ่งแยงก็มีประมาณ 260,000 เหมือนกัน แล้วก็ Mariano cover ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเราไม่อยากที่จะเอาคู่ king ของเรานะครับ all in ตั้งแต่ pre flop ตรงนี้ โดยที่stack ของเรามัน deep มากขนาดนี้ครับผม คราวนี้มาถึงฮานครับฮานเนี่ยมี Ace Queen Off ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย hand นี้น่าจะต้องโฟอยู่แล้วครับ แต่ว่าปกติคนนี้เนี่ย aggressive มากจริง ๆ ครับ เขาอาจจะ all in ก็ได้นะครับ ตอนที่ดู hand นี้อยู่ผมก็ลุ้นว่า เฮ้ย เขาจะ all in หรือเปล่านะครับ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ปาทิ้งนะครับดาริโอก็โฟทิ้งเหมือนกันครับ คราวนี้โฟกลับมาถึงแยงครับ ถ้าเป็นผมตรงนี้เนี่ยผมน่าจะแค่ call เฉยๆครับ ก็จะเป็นเหตุผลเดียวที่ใช้กับ Double M นะครับ แต่ว่าแยงไม่คิดอย่างนั้นครับ 5 bet กลับไปที่ 55,000ครับผม คราวนี้ action มาที่ Mariano ครับ ปกติเนี่ย ถ้าเราไม่ deep มากตรงนี้เราก็จะ 6 bet jam กลับไปนะครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตรงนี้ที่ deep มากๆเนี่ย เราไม่อยากที่จะ 6 bet แล้วโชว์ความ strong ของ hand เรา เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะคิดเลยนะครับ ว่าเราน่าจะมีคู่ ace ชัวร์ๆซึ่ง Mariano ก็ตัดสินใจที่จะแค่ call ไปเฉยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมชอบมากๆครับผม คราวนี้ action มาที่ Double M ครับ Double M all in ครับผม
Double M just moved all in.
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้สังเกตตอนที่ Double M ตัดสินใจที่จะ all in เนี่ย Mariano นะครับเขาหันมาบอกเฮ้ย what's happening แบบประมาณว่าแบบเกิดอะไรขึ้น
What is happening?
แต่ว่าเพื่อนๆนึกภาพนะ เขามีคู่ ace คราวนี้พอ Double M all in ประมาณ 260,000 action ก็กลับไปถึงแยงครับ ซึ่งแยงก็ถามว่า เฮ้ย มีเท่าไหร่ dealer ก็นับไปครับ นับไป คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันค่อนข้างจะไม่ธรรมชาติสำหรับเกมนี้นะครับ ก็คือว่าระหว่างที่กำลังนับชิปเนี่ยมาริอาโนครับหันไปบอก Double M แต่มันจะได้ยินเบาๆเบาๆมากเลยครับเขาจะพูดประมาณว่า I got aces แบบว่าเฮ้ยฉันมีคู่ ace นะหันไปบอก Double M สาเหตุที่หันไปบอก Double M ว่าเฮ้ยฉันมีคู่ ace นะ ด้วยความที่มาริอาโนเนี่ยเขาอยากที่จะ nice กับ Double M สมมุติว่านับชิป Double M เสร็จแล้วแยงแท้งอีก 10 นาที โดยที่แบบ Double M คิดว่าเฮ้ยตัวเองอาจจะมี best hand ก็เลยพยายามที่จะให้ Double M เนี่ยเออเขารู้ว่าเออเฮ้ยตัวเขาว่าตามอยู่นะ แล้วมาริอาโนมีคู่ ace แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือแยงก็เห็นว่าเอ้ยคุยอะไรกันอะแยงอะเป็นคนต่างชาติเขาไม่ได้เป็นคนอเมริกันเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเขาไม่รู้ว่า 2 คนนี้คุยอะไรกันเขาก็สงสัยถาม dealer เอ้าคุยอะไรกันอะสองคน dealer ก็เลยบอก 2 คนนี้ว่าเฮ้ยเมื่อกี้ you คุยกันเหรอมาริอาโนก็บอกว่าอ๋อเมื่อกี้ฉันบอกอะไรกับ Double M นิดนึงอะแต่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเออไม่มีอะไรจริงๆคราวนี้ Double M ก็เข้าใจสถานการณ์ Double M ก็บอกกับ dealer ว่าเขาไม่ได้คุยอะไรกับฉันไม่ได้บอกอะไรกับฉัน ซึ่งสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยโดยที่จำนวนชิปจำนวนเงินมันเยอะมันมหาศาลขนาดนี้ผมคิดว่ามาริอาโนน่าจะเงียบๆไปไม่ต้องพูดอะไรดีกว่านะครับผมเข้าใจถึงความหวังดีของเขา แต่ว่าบอกตอนที่ all in แล้วก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้า Double M เนี่ยบอกกับแยงว่ามาริอาโนบอกเขาว่ามาริอาโนมีคู่ ace Double M ไม่ผิดนะครับ Double M สามารถบอกแยงได้ว่าเฮ้ยมาริอาโนมีคู่ ace นะเมื่อกี้เขาบอกกับฉันมา ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเป็นคน honest แบบนั้นเขาก็ทำได้ แต่ว่า Double M อ่ะเขาเข้าใจสถานการณ์ความ nice ของมาริอาโนที่ต้องการจะบอกกับเขาว่าเอ้ยฉันมีคู่ ace นะจะได้ไม่ต้องแบบแทงรอแล้วก็คิดว่าตัวเองมี best hand อะไรประมาณนี้นะครับ Double M ก็เลย protect ด้านของมาริอาโนซึ่งทำให้สถานการณ์นี้มันไหลต่อไปได้ แต่แยงก็ยังแบบเฮ้ยอะไรอ่ะทำไม you คุยกันอะไรเงี้ยก็สงสัยแล้วก็แบบนึกว่าแบบเตรียมอะไรกันหรือเปล่านะครับซึ่งสถานการณ์ตรงนี้ไม่ดีเลยครับพอนับชิปเสร็จครับแยงก็ tank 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 ไปด้วยความกังวลใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันเนี้ยกูกำลังจะเอาเงินใส่เข้าไป แต่ว่ามึงสองคนคุยอะไรกันอะไรประมาณนี้ แต่ว่าในที่สุดนะครับสรุปแยงก็เอาเงินใส่เข้าไปใน pot อยู่ดีครับคราวนี้ก็เป็น all in 3 ทางนะครับมาริอาโนก็มีคู่ ace แล้วก็นำแบบเยอะมากนะครับก็จะเห็นว่าทั้ง 2 คนน่ะมีแค่ 1%กับ 1%ซึ่งแทบไม่มีโอกาสชนะเลย คราวนี้มาริอาโนก็บอกว่าเอ้ยขอ run 2 บอร์ดได้ไหม run twice นะครับซึ่งโดยปกติสถานการณ์เนี่ย3คนเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ run board 2บอร์ดได้นะครับแต่ว่าในเกม High Stake เนี่ยก็ dealer พอจะ manage ตรงนี้ให้ได้ ก็เลยจะกลายเป็น run 3 way นะครับแล้วก็ run 2บอร์ดครับผมเราไปดูผลกันครับ
Mariano is in disbelief. Turning the river. Mariano has just won
Nice hand, dude.
a $750,000 pot.
ก็ run มา 2 บอร์ดนะครับ no sweat เลย สุดท้ายมาริอาโนก็ชนะ pot เกือบเกือบ8แสนเหรียญนะครับ แต่ว่าก็จะมีความคลางแคลงใจของแยงอยู่จะเห็นว่าแยงยังยืนอยู่บนโต๊ะยังบ่นกับเพื่อนอยู่ว่าเฮ้ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นแต่จริง ๆ แล้ว hand นี้ก็ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นนะครับ ไม่ได้มีการ collusion ไม่ได้มีการเตรียมอะไรกันเกิดขึ้น หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ใส่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ว่าอยากให้รีวิว hand ของใคร หรือว่าอยากให้ทำคลิปอย่างนี้ต่อหรือเปล่า หรือว่าเฮ้ยไม่ต้องอ่ะกลับไปทำ vlog เหมือนเดิมดีแล้ว แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ